สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present นะครับวันนี้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ LINE MAN ในเรื่องของการขอยกเลิกงานได้ในกรณีร้านปิด เมื่อไรเดอร์เดินทางไปถึงร้านนะครับแล้วปรากฏว่าร้านปิด หมุดร้านไม่ตรง หรือว่าร้านปิดกิจการไปแล้วไรเดอร์สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยนะครับ 1ครับให้ติดต่อร้านค้าเพื่อตรวจสอบและก็ยืนยันว่าร้านเนี่ยทำการปิดจริง โดยการโทรสอบถามร้านค้าก่อนที่จะยกเลิก และก็อัปเดตสถานะให้ตรงตามพิกัดจริงทุกครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ แต่ถ้าหากพบว่าร้านค้าไม่ได้ทำการปิดจริงไรเดอร์นะครับจะต้องรับผิดชอบค่าอาหารที่ร้านทำเตรียมเอาไว้แล้ว และก็อาจจะถูกระงับสัญญาณได้ด้วยนะครับ หากว่าไรเดอร์นั้นยื่นหลักฐานไม่ถูกต้องตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ข้อที่2ครับแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าร้านค้าปิดนะครับ และก็แจ้งขอยกเลิกออเดอร์ให้กับลูกค้าทราบด้วย ตรงจุดนี้พี่น็อตขอแนะนำว่าเมื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วนะครับ เราควรที่จะแคปหน้าจอเก็บเอาไว้เพื่อนะครับป้องกันตัวเราเอง เพราะว่า เขาบอกแล้วว่าจะต้องมีการแจ้งนะครับให้ลูกค้าทราบด้วย ไม่ว่าจะเป็นแชทหรือจะเป็นการโทร นะครับเราก็แคปเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ 3ครับสามารถยกเลิกงานผ่านปุ่มขอยกเลิกงานได้ โดยการเลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการยกเลิก และก็เลือกเหตุผลว่าร้านปิดนะครับ 4ครับในกรณีที่ร้านปิดชั่วคราวนะครับให้เลือกร้านปิดตามเวลาเปิดปิด หรือว่าปิดชั่วคราวได้เลย จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อเป็นการยืนยัน แล้วก็แนบหลักฐานการยกเลิกตามเงื่อนไขได้เลยนะครับ โดยรูปถ่ายที่เราจะต้องเห็นนะครับก็คือบริเวณหน้าร้านนะครับก็คือเห็นตัวเรานะครับโดยการเซลฟี่ขึ้นมาแบบนี้ เห็นตัวเราใบหน้าเราเห็นไรเดอร์นะครับแล้วก็เห็นบริเวณหน้าร้านนะครับที่ชัดเจนและก็เห็นว่าร้านปิดนะครับ แนะนำว่าให้ถ่ายตรงบริเวณป้ายชื่อร้านนะครับ และถ้ามีคำว่าร้านปิดด้วยตรงนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ถ้ามีนะ และเราก็สามารถถ่ายเซลฟี่รูปตัวเราคู่กับร้านค้าที่ปิดได้เลยนะครับ และก็ข้อควรระวังนะครับไรเดอร์จะต้องระบุเหตุผลให้ตรงตามความจริงนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงในการถูกระงับสัญญาณจากการยกเลิกงานเท็จด้วยนะครับ เช่นร้านค้าปิด 1 วัน แต่ว่าเราไปเลือกว่าร้านค้าปิดกิจการ ตรงนี้นะครับเราก็จะโดนในข้อหาการยกเลิกงานเท็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องยกเลิกให้ตรงตามความจริงด้วยนะครับ และในกรณีที่ร้านค้าหมุดไม่ตรงนะครับ หรือปิดกิจการให้เลือกคำว่าร้านปิดกิจการ หรือพิกัดร้านไม่ตรง ไม่เจอร้านนะครับ จากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันได้เลยนะครับ แล้วก็แนบรูปถ่ายเซลฟี่เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายให้เห็นตัวไรเดอร์เอง และก็สถานที่ที่หมุดปักเอาไว้นะครับ เช่นอาจจะเป็นที่โล่งๆนะครับ เป็นทุ่งนาเลยอย่างเงี้ยปักหมุดผิด เราก็ถ่ายเห็นตัวเรา แล้วก็เห็นสถานที่โดยรอบชัดเจน นะครับหรือว่าไปในที่อื่นๆนะครับมันมีร้านค้ามันมีอะไรต่ออะไรที่อยู่ในบริเวณนั้นที่หมุดปักผิดเราก็ถ่ายให้มันชัดเจนเพื่อโชว์ให้เห็นว่าจุดที่ปักหมุดเนี่ยไม่มีร้านค้าที่เราจะไปรับออเดอร์นั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือว่าไรเดอร์นะครับจะต้องอัปเดตสถานะให้ตรงตามความจริงนะครับโดยไรเดอร์จะต้องถ่ายภาพหลักฐานให้ถูกต้องตามเงื่อนไขและห้ามกดจบงานก่อนนะครับก่อนที่จะยกเลิกออเดอร์ด้วยนะครับเนื่องจากจะไม่สามารถขอค่าเสียเวลาได้นั่นเองนะครับโอ้โห รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะเงื่อนไขเยอะซับซ้อนเหลือเกินนะครับและตรงนี้นะครับเขาก็มีข้อความที่น่าสนใจบอกว่าแต่ถ้าไรเดอร์ถ่ายรูปร้านค้าปิดไม่สามารถติดต่อร้านค้าได้แต่ถูกเรียกเก็บค่าอาหารที่เตรียมไว้จากออเดอร์ที่ขอยกเลิกไรเดอร์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์อุทธรณ์ทาง SMS นะครับแจ้งเรื่องการหักเครดิตค่าอาหารหลังจากที่ไรเดอร์ได้ทำการยกเลิกงานแนะนำให้ไรเดอร์ทำการเก็บหลักฐานไว้อย่างน้อย 3 วันเพื่อใช้ในการอุทธรณ์ภายหลังโดยหลักฐานให้เก็บเนี่ยมีดังนี้เลยนะครับ 1. หลักฐานภาพถ่ายประกอบการพิจารณาตรงนี้ก็คือรูปภาพเหตุการณ์นั่นแหละรูปภาพที่เราไปถ่ายมาว่าร้านค้าปิด ร้านค้าปักหมุดไม่ตรงร้านค้าปิดกิจการไปแล้วนะครับก็คือรูปถ่ายตรงนั้นแหละครับแล้วก็2ครับภาพถ่ายหน้าจอของหลักฐานที่แสดงให้เห็นวันและเวลารูปภาพภาพถ่ายหน้าจอเนี่ยที่เราไปถ่ายกันมาเนี่ยนะครับเห็นเวลาปกติเราแคปอะในหน้าจอของเราอะมันจะแคปเห็นเวลาถูกปะแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะต้องไปตั้งค่าให้มันเห็นวันที่ด้วย เห็นรูปภาพเห็นวันที่เห็นเวลาด้วยตรงจุดเนี้ยโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันในการตั้งค่าตรงเนี้ยมันจะมีปัญหา ถ้ามันมีการเรียกเก็บเงินย้อนหลังเนี่ย นะครับแล้วก็ขอหลักฐานเพื่อยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับพี่น็อตหวั่นใจตรงนี้แหละกลัวว่าไรเดอร์จะมีปัญหาในตรงจุดนี้กันเพราะว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับการตั้งค่าการ setting ต่างๆเนี่ยบอกวันที่วันเวลาเนี่ยนะครับมันไม่ได้บอกเหมือนกันนะครับต่อมาภาพถ่ายหน้าจอประวัติหลักฐานการติดต่อร้านค้าหรือลูกค้าที่แสดงให้เห็นวันที่และเวลาที่ติดต่อ ตรงนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆในการตั้งค่า นะครับบางทีก็บอกวันที่บางทีก็บอกเป็นวันนะครับอย่างของพี่น็อตเนี่ยบอกว่าเป็นเมื่อวาน บอกว่าเป็นวันนี้บอกเป็นวันจันทร์วันอังคาร นะครับก็ต้องไปตั้งค่าอีกตั้งค่าให้เป็นวันที่แทน นะครับซึ่งนะแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอีกตรงนี้นะครับก็คือถ้าจะประกอบหลักฐานเนี่ยมันจะต้องมีวันและก็เวลาด้วยนะครับ4ครับภาพถ่ายอื่นที่แสดงให้เห็นว่าร้านค้าปิดจริงตรงเนี้ยถ้าเราไปเจอร้านค้าปิดจริงเนี่ยเราจะต้องถ่ายเก็บไว้ให้ครบทุกมุมเลยนะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเอง นะครับพี่น็อตคิดว่าขั้นตอนการทำงานของ LINE MAN เนี่ย นะครับ ขั้นตอนเยอะอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าณปัจจุบันตอนนี้ไรเดอร์จำได้หมดหรือเปล่า ในการปฏิบัตินะครับ และก็เรื่องของการยกเลิกเนี่ยที่ออกมาในตอนนี้โอ้โห เรียกว่านะ ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของมันด้วยนะครับ พี่น้องเข้าใจว่า นะครับ ว่าถ้าสมมติว่าร้านปิด นะครับ ปิดถาวร ปิดกิจการถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบนั้นเข้าใจได้นะครับว่าจะต้องถ่ายเซลฟี่คู่กับสถานที่ที่หมุดไม่ตรง ต้องถ่ายเซลฟี่กับป้ายหน้าร้านที่ร้านปิด ตรงนี้เข้าใจได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเรียกเก็บเงิน นะครับจากค่าอาหารที่ถูกยกเลิกเนี่ย นะครับ ตรงนี้แหละปวดหัวแน่นอนนะครับ เพราะว่ารูปที่เราจะต้องแนบหลักฐานเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปที่มีทั้งรูปภาพมีทั้งวันที่และก็เวลาด้วย และพี่น้องก็มีข้อสังเกตและก็ข้อสงสัยที่อยากจะเป็นคำถามนะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะ ใช้ตอนไหนแล้วก็เคยใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ LINE MAN เนี่ยจะมีกล้องขึ้นมาให้เราถ่ายรูปในขณะที่ เราไปเจอร้านปิดเลยหรือเปล่า นะครับ อันเนี้ยก็คือไปร้านปิดเรายกเลิกมันเข้าไปสู่โหมดกล้องเลยแบบนี้หรือเปล่า นะครับ อันนี้คือข้อสงสัยนะ ร้านค้าที่ไม่มีหน้าร้านเนี่ยทำยังไง เวลาที่ไรเดอร์ไปรับงานแล้วติดต่อร้านไม่ได้เนี่ยร้านไม่รับสายเนี่ยแล้วไรเดอร์เนี่ยขอยกเลิกในหัวข้อร้านปิด แล้วจะถ่ายรูปยังไง ยกตัวอย่างเช่น ร้านที่ไม่มีหน้าร้าน ร้านที่ทำอาหารอยู่บนคอนโด ปัญหามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะไม่รู้ว่า LINE MAN ได้คิดหรือเปล่า และก็อีกในกรณีหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับกรณีที่2นะ ก็คือร้านไม่มีหน้าร้าน นะครับ โทรไปแล้วไม่รับสาย เหมือนร้านตามคอนโดร้านที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์ต่างๆ อย่างเงี้ย นะครับไรเดอร์ก็เลยยกเลิกงานในหัวข้อร้านปิด นะเพราะโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ปรากฏว่าร้านไม่ได้ปิดเว้ย แค่โทรไปแล้วไม่ได้รับสาย แปลว่าไรเดอร์จะต้องมายื่นอุทธรณ์เองถูกต้องไหมครับ เอาตรงจุดนี้มันเป็นความผิด หรือมันเป็นหน้าที่ในการรับผิดชอบของไรเดอร์ยังไง เพราะว่า ร้านโทรไปไม่รับสาย แปลว่าไรเดอร์จะต้องมาทำเรื่องยื่นอุทธรณ์เอง อย่างนั้นหรือเปล่าครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยการตั้งค่ามันไม่เหมือนกัน นะครับ เรื่องที่เราจะต้องส่งเรื่องอุทธรณ์ภายใน 24 ชั่วโมง จะต้องมีรูปภาพวันที่และเวลานะครับที่เราแคปเก็บเอาไว้ ตรงนี้จะเป็นปัญหาสำหรับไรเดอร์ที่ ไม่มีการตั้งค่าเห็นวันและก็เวลา แบบนี้จะต้องมาปรับการตั้งค่าในกล้องถ่ายรูปให้เห็นวันที่และเวลาเพื่อขับ LINE MAN ด้วยหรือเปล่า โอ้โห <laughs> นะครับ มีข้อสงสัยเยอะนะครับ จะว่าไปแล้วนะครับ ไรเดอร์เนี่ยก็เหมือนจำเลยเนาะ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็เหมือน ศาลนะครับที่จะคอยตัดสินให้กับไรเดอร์นะครับชี้ขาดว่าไรเดอร์จะต้องมีความรับผิดชอบอะไรยังไงหรือเปล่า ส่วนไรเดอร์เนี่ยก็ทำได้แต่เพียงการยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์มองไปแล้วดูเหมือนนักโทษยังไงไม่รู้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยว่า ไม่รู้ว่าจะจำได้หมดหรือเปล่า ถ้าจะไปขับ LINE MAN นะครับว่าเพราะว่ากฎกติกาเงื่อนไขเยอะนะ ตั้งแต่เริ่มต้นในการรับงานเลย จนกระทั่งถึงการส่งงานแล้วงานมีปัญหาจำเงื่อนไขแม่งแทบไม่หมดเลยวะเรียกว่าจำเยอะเหมือนกันนะ ขับแล้วสบายใจจริงไหม ถ้าไปเจอมีปัญหาและต้องทำการเคลมหลักฐานไม่ครบเป็นอย่างไง ก่อนที่ผู้วางกฎตรงนี้จะออกกฎขึ้นมานั้นนะครับพี่น็อตไม่แน่ใจว่าเขาเคยได้ไปวิ่งงานเคยได้ไปสัมผัสปัญหาจริงๆในหน้างานจริงๆหรือเปล่าลองดูนะครับพี่น็อตเชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นเวลาที่ขี่รถไปเยอะๆอะเวลามันโดนแดดเยอะๆอะมันตากแดดเยอะๆอะมันเริ่มแล้วตอนเนี้ยมันเริ่มกระบวนการทางสมองมันเริ่มเหนื่อยล้ามันจำอะไรทุกอย่างได้ไม่หมดหรอกเวลาคนทำงานตากแดดมาทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำแล้วมันต้องมาเจอเอ้ยกูต้องเคลมเอากูลืมทำขั้นตอนนี้ไปสรุปคือรับจบเองแบบนี้หรือเปล่า นะครับสุดท้ายนี้นะพี่น็อตเป็นกำลังใจให้คนที่ขับ LINE MAN อยู่นะแต่ก่อนพี่น็อตคิดว่าคนที่ขับ foodpanda เก่งนะครับโอ้โหยอมรับโอ้โหอึดอะถึกอะขับไปได้ยังไงไม่มีเวลาพักเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยพี่น็อตคิดว่าคนที่ขับ LINE MAN เก่งนะต้องจำเงื่อนไขเยอะมากนะครับต้องปฏิบัติตามขั้นตอนเป๊ะๆไม่งั้นมีโอกาสรับจบเองโอ้โหคุณคือ the best ครับผู้สุดยอดจริงๆไรเดอร์ที่สุดยอดที่สุดขับ LINE MAN ต้องจำเงื่อนไขเยอะมากในตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดี วิ่งงานแล้วไม่มีปัญหาหรือมีปัญหาน้อยที่สุดนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องพี่น็อตด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ